สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนนะครับวันนี้ผมพอดีอยู่ที่ ชุมชนนะครับตำบลนาเกลือนี่เองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เมืองพัทยานะครับก็เป็นกิจกรรมหรือเป็นโครงการที่ต่อยอดกับโครงการบ้านเนินรถไฟนั่นเองนะครับและที่นี่เขาก็มีโรงผลิตปุ๋ยถือว่าเป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่อีกแห่งหนึ่งนะฮะโดยใช้วัสดุต่างๆในชุมชนนะครับเราไปดูว่าการคณะการทำงานของคณะกรรมการชุมชนเขามีแนวโน้มและมีกิจกรรมและมีโครงการตรงนี้แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับภายใต้อย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้คณะกรรมการเขาก็อยู่ด้านหลังเรานี่เองนะครับครับตามผมมาครับท่านผู้ชม และที่ยืนอยู่ด้านหลังผมนะฮะนี่ก็คือคณะทำงานของ วิสาหกิจชุมชนนะครับที่ทำปุ๋ยอินทรีย์ตรงนี้นะครับก็ผมยืนอยู่กับคุณหนุ่มนะครับถือว่าเป็นที่ปรึกษา โครงการนี้เลยว่างั้นสวัสดีครับคุณหนุ่มครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับโอ้โหนะฮะนี่คือคณะทำงานที่ ในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนทำผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตรงนี้ เป็นมายังไงฮะตรงโครงการนี้มัน
ก็โครงการนี้เป็นต่อยอดมาจากของ
ต่อยอด
โครงการของชุมชนบ้านเนินทางรถไฟฮะก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก
อ๋อ
รัฐบาลนะครับ ส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลที่เรียกว่าตำบลละ5
ครับ
ล้านนะครับ
ครับ
ก็ต่อยอดมาทำโครงการนี้เพื่อขยายนะครับกิจกรรมในส่วนที่ สามารถที่จะส่งเสริมให้ชุมชนมีรายได้
อ๋อ ก็เลยมาทำปุ๋ย
ทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็คือวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็มาจากชุมชน
อินทรีย์กันซะ ใช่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 
นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่มีการทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางนะครับเราก็สามารถมาทำกิจกรรมให้สามารถเป็นที่รวบรวมนะครับในส่วนของขยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือขยะอินทรีย์
อืม อืม
นะครับที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้
ครับ
ในเรื่องของการจัดการนะครับการเล็งเห็นในประโยชน์ในส่วนของขยะอินทรีย์เนี่ยถ้าเราทิ้งไปในถังขยะทั่วไปมันก็จะส่งกลิ่นนะครับถ้าเราเอาส่วนนั้นมาจัดการนะครับส่วนหนึ่งก็จะช่วย
อืม
สภาพแวดล้อมนะครับให้มีคุณภาพอากาศที่ดีขึ้นในส่วนที่ของเสีย
อื
นำก็เอามาทำให้เป็นประโยชน์ได้
ม ใช่นะครับก็ต้องถือว่านะชุมชนนี้นะครับโดยเฉพาะเมืองพัทยาเองนะครับชุมชนนาเกลือเองเนี่ยนะครับทั้ง19ชุมชนนะถือว่าโชคดีในเรื่องของงบประมาณช่วงนี้รัฐบาลก็อยากจะมุ่งพุ่งเป้าไปให้
นะครับก็คือขยะอินทรีย์
ทุกชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนและเป็นโอกาสดีที่ทางกลุ่มได้เลือกทำปุ๋ยอินทรีย์ตรงนี้แล้วก็เป็นเรื่องของเป็นการกำจัดขยะตั้งแต่ต้นทางก่อนจะไปสู่ปลายทางอีกทางหนึ่งด้วยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนการผลิตอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูการพวกคณะกรรมการและพวกพี่ๆก็ทำกันดูนะครับว่าเขามีวิธีการจัดการและเอาสูตรผสมอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับ3ในบอร์ดบริหารนะครับที่เป็นคณะทำงานที่อยู่ ที่ศูนย์ วิสาหกิจชุมชนตรงนี้นะครับทั้งสามท่านเลยนะครับส่วนใหญ่พืชผัก เศษไม้กิ่งไม้อะไรเนี่ยเราไปเอามายังไงครับ
เศษไม้พวกเศษไม้เปลือกไม้พวกนี้ก็จากชาวบ้านที่ตัดมาเราก็เอามาบดโม่
อ๋อ
ย่อยสลายแล้วก็จะมีเปลือกผลไม้มะพร้าวหน้านี้ทุเรียนเนี่ยพวกนี้
ใช่ใช่ทุเรียนเยอะ
เราจะมาปนกัน
คือใช้ได้หมด
นะ ได้หมด
ของอะไรที่เป็น
มาย่อยสลาย
เรื่องของ เป็นที่ย่อยสลายได้เนี่ยเรามาใช้ได้หมดเลย
ใช่ เอามาหมักใช้ได้หมดครับ
นะฮะ นี่เราต้องทำงานเองอย่างนี้เลยเหรอครับ
ต้องทำครับก็ช่วยๆกันนะก็หาประสบการณ์ด้วยแล้วก็ทำงานไปในตัวเลยก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับต้องศึกษามาทำไปด้วย
อ๋องานในตัวเหมือนเราต้องศึกษาด้วยใช่ไหม เอาขั้นตอนอย่างเงี้ยอย่างนี้คือลงเครื่องผสมปุ๋ย
ครับ
ลงเครื่องผสมเสร็จแล้วเราจะเอาไปไหนต่อ
ก็ไปหมักครับ
แล้วก็ไปหมักฮะ
เอาไปหมัก
ไปกองหมักฮะให้ได้40 วันเพื่อครับ
40 วัน อ๋อเอาไปหมักไว้40วัน
ครับ
เพื่อให้เขายังไง
ให้
เพื่อให้สูตรเย็นก่อนนะ
เย็นให้จุลินทรีย์มันฆ่าเชื้อก่อน
ให้เย็น อ๋อเอาละครับท่านผู้ชมนะฮะขั้นตอนการผลิตอย่างที่ท่านคณะทำงานได้บอกนะครับเพื่อ ทุกอย่างเนี่ยนะฮะใบไม้เสร็จแล้วก็มาย่อยสลายเสร็จก็เข้ามาเข้าเครื่องผสมผสมเสร็จก็เอาไป หมักเพื่อให้มันเย็นแล้วเพื่อจะเข้าสู่กระบวนการเป็นปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมฮะ
มาตีแล้วก็มาปั้นลูก
มาปั้นลูกอีก
ครับมาปั้นลูกมีฝอยมีเม็ดกลางมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่
เอาละครับตรงนี้อีกประมาณ40วัน นะแต่ว่าวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ท่านผู้ชมดูว่าที่เนี่ยเขาเริ่มทำแล้ว แล้วก็ทำได้จริง แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับท่านผู้ชม อ๋อขั้นตอนต่างๆที่เราผสม มันก็จะมาอยู่ที่นี่
ครับผมหลังจากที่ผสมเสร็จแล้วก็นำมาหมักนะครับมากองหมัก
มากองหมักนี่
ครับด้วยระยะเวลา 40 วันนะครับประมาณ
ที่บอกว่า 40 กว่าวัน
คืออย่างน้อยก็แล้วแต่ก็คือให้มันลดอุณหภูมินะครับความร้อนไม่มีก็คืออุณหภูมิภายในกับภายนอกเท่ากัน
ครับ
ก็สามารถที่จะเป็นปุ๋ยเอาไปตากแล้วก็
แล้วเขาเห็นเขาแบบยังไม่ละเอียดอะไรมันจะไปทำเป็นปุ๋ย มันยังเป็นก้านเป็นอะไรแล้วมันจะ
ก็คือระยะเวลาก็คือในส่วนของตรงนี้เราใช้ ตัวจุลินทรีย์นะครับราดลงไปนะครับก็เกิดการย่อยสลายลงไป
คือเข้าไปช่วยการย่อยสลายเข้าไปด้วย
ครับ
อ๋อคือจะตรงนี้ก็เดี๋ยวเขาจะพวกที่เห็นระเกะระกะ
ใช่ครับก็คือระยะเวลาผ่านไป 40 วันก็จะมีความเปลี่ยนแปลง
ความเปลี่ยนแปลงเป็น
10 วัน 10 วันก็จะมีการพลิกกองครับ
พลิกกอง ท่านผู้ชมครับพลิกกองไม่ใช่ว่าทีนี้เขาก็กลับใช่ไหม
ก็กลับกอง
กลับกองกันไป
ครับ
เอาละครับจากตรงนี้นะท่านผู้ชม จาก 45 วัน เดี๋ยวจะไปเป็นปุ๋ย อย่างท่านเห็นนะครับแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูโรงงานผลิตปุ๋ยที่ตอนนี้เริ่มทำแล้วล่ะนะทำแล้วสูตรก็ตัวอย่างมีแล้วนะฮะเราเป็นการต่อยอดจากบ้านเนินชุมชนบ้านเนินรถไฟมา สูตรเดียวกันเป๊ะ เป๊ะเลยนะครับโอเคครับท่านผู้ชม ก็ด้านหลังผมนะฮะนี่ก็คือ ขั้นตอนของการ ผลิตเม็ดปุ๋ยนะครับนะกว่าจะผ่านขั้นตอนอย่างต่างๆมาเป็นเม็ดปุ๋ยเนี่ยครับท่านผู้ชมก็อย่างที่ คุณหนุ่มบอกนะฮะว่าเราต้องหมักพวกเศษวัชพืชพวกอาหารต่างๆเนี่ย45 วันขึ้นไปมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะ
ก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ
อุณหภูมิ
เมื่อมันอุณหภูมิเท่ากันภายนอกกับภายในก็สามารถที่จะเป็นปุ๋ยแล้ว
เป็นปุ๋ยได้เลย
ครับแล้วก็ตากแห้ง
ตากแห้งเสร็จ
แล้วก็มาเข้าเครื่องตี
เรามาเข้าเครื่องตีก็จะออกมาเป็น
ตีก็จะเป็นรูปแบบนี้
เป็นแบบนี้
เป็นผงแบบนี้นะครับ ก็ แล้วก็เข้าสู่ระบบสายพาน
อุดสายพานเข้าไป
ครับ
ปั่นเม็ดด้านหลังเรา
ปั้นเม็ดด้านหลังนะครับเข้าสู่จานปั้น
ถามจริงๆเครื่องขนาดนี้วันวันนึงเนี่ยเราสามารถผลิตปุ๋ยได้ประมาณสักเท่าไหร่
ก็ 5 ตันถึง 8 ตันนะครับ
ถ้าทำได้ประมาณ
ครับถ้าทำได้
5-8 ตัน
ก็คือ 5 ถึง 8 ตันต่อวัน
และส่วนพวก เครื่องไม้เครื่องมือ
ก็รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณมาให้ครับ
จะ นั่นนะครับถือว่าเป็นความโชคดีของชุมชนจริงๆนะเราเพียงแต่บริหารจัดการแล้วก็เสียเฉพาะค่าแรง
ใช่ครับ ครับครับ
นะที่นี่ท่านผู้ชมนะฮะก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันไอ้ ที่ทำให้เครื่องจักรต่างๆเนี่ยหมุนรอบได้เนี่ยนะครับที่นี่ไม่ใช้ไฟฟ้า
ไม่ใช้ไฟฟ้า ใช้พลังงานทดแทนนะครับจากโซลาร์เซลล์
ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
นะครับทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยเอาตรงนี้ถ้าเป็นไงถ้าเกิด
ครับ
การสั่งซื้อต่อไปในอนาคตการสั่งซื้อการสั่งซองจองในโควต้ามาเยอะๆเงี้ยทำไงเกิดฝนฟ้าตก
ครับ
อากาศไม่เปิดทำไง
ก็ เรามีเครื่องปั่นไฟนะครับใช้พลังงานจากน้ำมันนะครับเครื่องยนต์ดีเซล
อ๋อ
นะครับ
เราเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วครับ
อ๋อเตรียมไว้แล้วนะครับก็ถือว่าเราเนี่ยวางแผนมาอย่างดีวางนี้เถอะเอาอย่างดีเอานะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าปุ๋ยที่ผลิตออกมานะฮะจะเป็นแบบไหนนะฮะจะแยกแยะกันยังไงได้นะครับไปดูครับ
ครับ วางแผนมาอย่างดี ครับ ครับครับ
แล้วตรงนี้ทางคณะกรรมการเองโดยเฉพาะคุณหนุ่มเองนะฮะเรามองอนาคตตรงนี้ยังไงเพราะว่าการทำปุ๋ยเนี่ยนะฮะ อย่างที่คุณหนุ่มบอกมันไม่เรียกว่ามันแทบไม่มีต้นทุนเท่าไหร่นะแล้วเรามองอนาคตยังไงตรงนี้
ใช่ครับ ครับก็คืออยากให้ ชุมชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนเมืองพัทยานะครับประชาชนทุกท่านเข้าใจว่าในส่วนตรงนี้คือ เป็นของชุมชนเอง
ครับ
นะครับในเรื่องของการบริหารต่างๆนะครับก็สามารถตั้งมาเป็นวิสาหกิจชุมชนผลิตปุ๋ยอินทรีย์เมืองพัทยานะครับทั้ง 42 ชุมชนมีส่วน
อืม
ได้ประโยชน์นะครับในส่วนตรงนี้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นคืออยากให้ทุกท่านนะครับ คือถ้าสามารถที่จะมาร่วมนะครับเป็นหุ้นส่วนนะครับในส่วนของวิสาหกิจก็ยินดีนะครับถ้าไม่มาก็อาจจะตกขบวนได้นะครับเพราะว่าก็อย่างท่านพิธีกรพูดถึงก็คือไม่มีต้นทุนนะครับในส่วนตรงนี้นะครับงบประมาณต่างๆก็รัฐบาลสนับสนุนเพราะนั้นเพียงแต่ว่า
อื ม <laughs> อืม
ชุมชนเองมาบริหารจัดการเท่านั้นเองครับเมื่อบริหารจัดการในส่วนของวัตถุดิบต่างๆที่ไม่มีต้นทุนนะครับท้ายที่สุดก็คือก็จะมีกำไรในเรื่องของ
อืม กลับไปสู่ชุม
วิสาหกิจที่ได้ครับ
ก็กลับไปสู่ชุมชนนั่นเอง
แล้วก็ใช่ครับอนาคตในส่วนของวิสาหกิจก็วางแผนไว้ในด้านหลังก็จะขึ้นเป็นแปลงผักสาธิต
อืม อืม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 
นะครับเพื่อยืนยันด้วยประสิทธิภาพของปุ๋ยแต่ละสูตรที่ผลิตออกมาแล้วก็จำหน่ายในอนาคตนั้นนะครับสามารถที่จะเกิดประโยชน์นะครับสร้างผลผลิตได้จริงนะครับจากไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับพืชผักผลไม้ต่างๆจะเกิดขึ้นที่นี่รวมถึงแปลงนาสาธิตด้วยนะครับจะเกิดขึ้นที่นี่เช่นกันครับ
ครับ อืม อืม ท้ายนิดนึงมีอะไรจะบอกครับผมเห็นผมผ่านเข้ามาเนี่ยบางทีบางท่านนะครับ
ครับ
มองขยะแต่ว่าเป็นขยะไปจริงๆแต่ถ้าเอาขยะอย่างนั้นมาสร้างมูลค่าเราจะทำยังไงบ้าง
ครับ ครับก็จากข้อสังเกตนะครับปัญหาในพื้นที่ของเมืองพัทยานะครับในการทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ
อืม
วันนี้นะครับเราจัดสถานที่ไว้ให้ทุกท่านนะครับที่นำขยะอินทรีย์ไปทิ้งนะครับในสถานที่ที่ไม่ได้จัดไว้ให้เพราะนั้นคือตรงนี้นะครับสุขุมวิทพัทยาซอย3นะครับ
อืม
สามารถเป็นที่รองรับขยะอินทรีย์นะครับก็มีแม่ค้า นำเปลือกทุเรียนมาทิ้งที่นี่นำมะพร้าวนะครับ ทลายมะพร้าวเปลือกมะพร้าวมาทิ้งที่นี่แล้วนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่านะครับที่นี่ครับยินดี
เปลือกมะ อืม
รับในส่วนของขยะอินทรีย์นะครับตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่นี่นะครับก็
อืม
ยินดีที่จะนำตรงนั้นมาแล้วท่านก็จะเป็นส่วนร่วมนะครับที่จะมาสนับสนุน
อืม
กิจการของชุมชนเองนะครับก็ย้อนกลับมาในอนาคตก็คือให้เป็นผลผลิตนะครับของส่วนรวมทั้งหมดนะครับเป็นของทุกท่านครับ
ที่นี่เองก็จะแปรรูปผ่านกระบวนการต่างๆออกมาเป็นปุ๋ย
ใช่ครับ ปุ๋ยครับ
กลับคืนสู่ธรรมชาติอย่างเดิมหมุนเวียนอยู่นี้นะครับเอาละครับวันนี้รายการย่ำเท้านะต้องขอ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ปลาเปลือกกุ้งอะไรพวกนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับนะทางคณะกรรมการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตรงนี้นะครับที่มาบอกสิ่งดีๆและกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นภายในชุมชนตรงนี้นะครับขอบคุณคุณหนุ่มมากครับขอบคุณครับท่านประธานครับขอบคุณนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะไปไหนนะคอยติดตามชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ